ได้ยินเสียงแคนดังลอยแลนมาจากแม่นชัน ไผนอพักอยู่หมองนั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่นอ ทำนองหลายลองหลายสาว ฟังแล้วเหงาคือทอดแม่พอ สะกิดใจให้คือพ่อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ นับแต่ความจน พาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์บีบให้ต้องดิ้น ยากงานบ่เศร้าแต่เศร้าหอดคำ
สวัสดีพี่น้อง ห่างหายไปโดนครับ เพราะว่า เป็นโควิด เขาก็หาย รักษาโตเขาก็หาย เกือบครึ่งเดือน กะบรรยากาศตอนนี้9 โมงเช้านะพี่น้อง หนาว ฝนก็ตก บ่มีฮอดแดด ห่างหายจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องก็สิลงมือบัดนี้น้ำก็ แห้งหมดแล้วเทิงๆ ปั่นเฟืองปั่นหยังพี่น้องเตรียมตัวสิลงแตงโมบัดนี้ครับ ต้นไม้ต้นไหลก็งามปกติ ลมแห้ง พี่น้องเตรียมสิปลูกแตงโม ทงกะเข้าหน้ากับป้าแล้วเรียบร้อยเมิดแล้วพี่น้องทงกะโล่งแล้วล่ะ วันนี้ก็สิปลูกแตงโม เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้เบิ่งทุกมื้อพี่น้อง ต่อไปนี้ ตอนนี้14 องศาพี่น้องหนาว ทั้งลมฝนก็ตก เดี๋ยวก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศดีพี่น้องดีแต่หนาว หนาวแห้งพี่น้องหนาวหนาว นี่แหละพี่น้องบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา ปีนี้เข้าปีที่ 2 ก็สิเฮ็ดเต็มรูปแบบแล้วพี่น้องบัดนี้ หม่องนี้ก็สิเฮ็ดสวนแตงโมพี่น้อง เดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างก็สิอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ตอนนี้ต้นไม้มะม่วงออกดอกแทบทุกต้น ฝากความคิดถึงหาพี่น้องทุกคนเด้อครับ มาไปหายคิดถึงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปดีๆมาให้เบิ่งอีก